อีกครั้งหนึ่งเออเกียร์อีกครั้งหนึ่งเออ โอ้ สุดยอดสุดยอด ฟ้าโถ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  เบิ้งเขี่ยหัวนำ หัวนำซ้ำแขนเลยครับ อืด
สวัสดีครับมื้อนี้มาสิมาเอามิมเนี่ยพ่อมิมไว้อยู่เนี่ยช่วยพวงมวงว่าสิมื้อนี้ว่าสิมาเอา มันไปลองเบิ่งมันสิเอาได้ง่ายหรือเอาแบบไหน นี่สิ สิเป้าสิมาเอามื้อนี้ละ
ครับไปเบิ้งครับอยู่ต้นหนองม่วง
ม่วงครับเนี่ย
ครับต้นหนองม่วงอยู่นาได้ครับนี่ สี่หาหกต้นครับปลูกไว้ ได้ยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะ ไปเบิ้งห้างมิมครับเห็นเพิ่นว่าอยู่ต้นหนองม่วงครับ มิมขวงตะเวนบ่ โอ้ลมแห้งเนี่ยทุ่งนาบรรยากาศตอนเช้าครับปาดพูดนะพูดนะเห็นปะ
โอ้
ปาด
อ๋อตัวหัง หังไงครับหังไงหังไง หังไงหังไง
นี่ครับ นี่ครับอยู่กลางครับมันดำนี่ครับเห็นปะครับ
พูดล่ะ โอ้มัน
ไม่
หังไงเลยครับเนี่ย
หางแงเลยครับนี่
จะ
ป
เออื
ด
หัวหน้ามือสิครับ
เดี๋ยวจะได้ขึ้นเอาละครับวันนี้
หัวหน้าหัวหน้ามันอ่ะ หัวหน้าคือจะใหญ่วะเนี่ยหังไงครับ
ต้นม่วงเลย ครับเดี๋ยวเตรียมการจะเข้าก่อนครับ ครับตอนนี้ขึ้นมาถึงต้นม่วงแล้วครับ โอ้หมดแดงกับมีบัด นี่ครับหางมิมปาด หางหมดง่ายเลยครับ โอ้ยโอ้ยหมดแดง อืด พี่ เห็นไหมครับ ปาดหางแง่ขังแง่แน่คุณ ปืดโอ้หมดแดงขึ้นหลายเถอะน้องบัด นี่ได้เขียวได้ ครับปลาทางไงครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขา พูดละ ปลา เต่าอ่อนซ้อนเดี๋ยวเบิ่งครับหังเนี่ย คือจีกอมาโดนแล้วล่ะนี่มีมหังเนี่ยปื๊ดหังไงครับ ปลาโอ้ยหมดแดงกะไร เดี๋ยวสิได้เป่าควันใส่เบิ่งหัวน้ำนะครับมันจีมีหัวน้ำบ่ แต่ว่าสังเกตเบิ่งแล้วคือสิคือจีคักอยู่ดอกครับหังเนี่ยอุดปูดอยู่ โอ้หมดแดงกะไรบัดเนี่ย แอม นี่ครับยึดต้นหมกม่วงเลยครับ ม่วงกะล่อน เดี๋ยวสิได้ เป่าควันใส่บังครับ หมดแดงครับหมดแดงหลายพด นี่ครับ เป่าควันใส่แล้วครับนี่ ปื๊ดหัวน้ำ เต็มเต็มเลยครับ หังกะใหญ่แห้ง ปาด สุดยอดครับหังเนี่ย ใหญ่จริงๆ โอ้มีมเดินหาแล้วครับเนี่ย สุดยอดเลย ใหญ่ยักษ์
ยาตัวนี้เขาอะไรวะ
ครับ วันนี้ก็จะได้เอา ทำการตัดเอาแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวอูดควนจังหน่อยก่อนครับ โอ้หมดแดงหลายแห้งครับผม แดงหลายครับ ครับ โอ้หมดแดงกันหลาย อ๋อทางไงครับเจ้าปื๊ด มันซ้อนเดียว อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับวันนี้เราตัดก่อน โอ้ สุดยอดเลย โอ้ นี่งานไงครับ นี่ง่ายจังไหม เรียบร้อยครับ แม่ม
โอ้หัง จะได้มีหัวหน้ามามา
นี่ครับ อืด นี่ครับ ตัดแล้ว ฟ้าโถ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  เบิ้งเหี่ยหัวนำ หัวนำซ้ำแขนเลยครับ อืด อันนี้ครับเนี่ยเนี่ยสิ ไปครับบัดนี้ลง เสร็จแล้ว ครับ เพีย อันนี้ครับ ว้าโถ มันซ้อนเลย คุ้มครับมือนี้หมันแล้ว โอ้สุดยอดไปครับบัดนี้ลง ลงจากต้นมะม่วงกัน ตัดลงมาแล้วครับบัดนี้ บาด สันสัน เออ เดี๋ยว เป่ากวนใส่อย่างหน่อยกัน ครับหางไงฮะ อ่าสุดยอดเลย เห็นน้อยอย่างน้อยกัน สุดยอดครับเลยครับ เอา วันนี้เคลียร์แมนออกมาเนี่ย สั้นสั้นค่อยๆนะครับ เคลียร์แม่ออกมาเนี่ย อุดควันใส่แล้วเออถือไว้ดี เคลียร์ออกเลยครับไปบนบน โอ้หางใหญ่ครับหาง ยอดเลย สั้นพร้อมสั้นให้มันออกไปไว้เออ สั้นพร้อม เออโอ้ สุดยอดสุดยอด แม่บินเต็มเลยครับ ก่อมาโดนแล้วเนี่ยหางนี่สิเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย ปืด ถือไว้เด้อ ถือไว้เออจะไปยันว่ามียังดอก อืม โอ้ยขาดขาด อ้าโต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  สุดยอดเลยครับหางเนี่ย ตะวันซ้อนอีดี อืม หัวน้ำก็งามเลย หันอีกทางหนึ่งเออเกียร์อีกทางหนึ่งเออ โอ้ สุดยอดสุดยอด คุ้มละถ้ามันขายห้างละร้อยผมได้เนี่ย ครับ สุดๆเลย เกี่ยวออก เออ คอปอกปอก ครับ เออ เจ๋วเจ๋ว สุดยอด เออเหลือแต่แม่อ่อนเดี๋ยวเคี่ยวอีกเห็นเบิด สุดยอดเลยครับอยู่ต้นหม่วงครับเนี่ย เฮ้ย โอ้แต่ว่าหัวน้ำกับพ่อได้เยอะดอกมันบ่บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าหางใหญ่คัก แม่ก็เต็มเลยครับเนี่ย อืมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแต่งจากหน่อย ไปมัน
เอาไป
ไปครับ ฮะ ยืน เอ้ย สุดยอดเลย ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ มื้อนี้ก็เอามีพังไงครับอยู่ต้นหนองม่วงสุดยอดเลย ครับผม มื้อหน้าครับพบกันไหมครับขอบคุณที่ คนที่ติดตามให้กำลังใจครับผมสวัสดีครับ